สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับสวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำ วันที่ สิบเจ็ด เนาะนะครับพูดสองรอบแล้ว สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผม ก็แนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับ มาแค่ในรอบเช้านะครับวิ่งลูดเนาะนะครับในรอบบ่ายนั้น ได้แค่เสี่ยวนะครับได้แค่เสี่ยวนะครับ ในรอบเช้าเนี่ยผมให้วิ่งสามลูดเก้านะครับผลที่ออก สาม เจ็ด เก้า แปด สามนะครับ เสียดายอย่างเดียวคือตัวเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆมาทั้งวิ่งทั้งลูดเลยเนาะใครเอาเก้าไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดเก้านะครับ สามตัวก็ผิดตัวเดียวเนาะอันนี้สาม เจ็ด เก้าอันนี้สาม เก้า สองนะครับผิดตัวเดียว ส่วนใครเอาสามไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่แปด สามนะครับพี่ๆเนาะให้สามกับเก้าออกแปด สามซะงั้นนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งเก้าลูดห้านะครับผมผลที่ออกสี่ เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับผม ก็ให้ห้า สอง เก้า สองเนาะออกสอง เจ็ดนะครับเน้นห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ออกเจ็ด ศูนย์นะครับพี่ๆรอบนี้ก็หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่อาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับในนิเคอิเช้านะครับผม เดี๋ยวนะครับ นิเคอิเช้า รอบแรกนะครับผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้านะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่แปด สี่ เจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้า VIP ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด นะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่ เก้าห้าสอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆเนาะขอให้มาในตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมถ้ามีเวลาเนาะก็อย่าลืมรับชมหนังคายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ